ส่วนของจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ครับ
มีต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ครับ ความจริงเรื่องของคุณปริญเนี่ยเมื่อวาน ดร.รัชดาธนาดิเรกก็ได้ ชี้แจงในเรื่องจุดยืนของพรรคไปชัดเจนแล้วนะครับก็เป็นไปตามนั้นผมก็คงจะไม่พูดซ้ำ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขอเรียนก็คือว่า ขณะนี้เรื่องนี้ไปไกลถึงขั้น เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้กระบวนการยุติธรรมได้เป็นผู้พิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วก็ เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับ ส่วนที่ตะกี้น้องถามว่า จะตั้งใครเป็น
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการ
เลือกตั้งกทมคนใหม่แทน
ผู้ว่าคน
ซึ่งอันนั้นเนี่ยโดยข้อเท็จจริงก็คือ พรรคก็มีรองผู้อำนวยการเลือกตั้งอยู่แล้วถึง9ท่าน เพราะฉะนั้นก็ทั้งรองผู้อำนวยการเลือกตั้งทั้ง9ท่านก็คงสามารถทำหน้าที่ก็จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ต่อไปได้นะครับ
มองจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ไหมคะ โดยเฉพาะสนามผู้ว่ากทมด้วยอะค่ะ
ผมไม่ขอประเมินนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามผู้สมัครเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แล้วก็พรรคก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยหาเสียงอะไรได้เพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยบังคับไว้ว่าแม้จะส่งในนามพรรคก็ตามพรรคก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยหาเสียงได้โดยเฉพาะผู้ที่มีตำแหน่ง ในทางการเมืองซึ่งก็รวมทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็คนอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่จะไม่แสดงความเห็นในเรื่องนี้ มากไปกว่านี้เพียงแต่ขอเรียนชี้แจงเท่านั้นเองนะครับ
มองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของพรรคเลยไหมคะ โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายที่จะเลือกตั้งใหญ่ในช่วงอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ดร.เอก็ได้ให้ความเห็นไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวานก็ขอให้ถือความเห็นดร.เอเป็นหลักนะครับ
ค่ะ มองในส่วนของหันกลับมาดูในเรื่องของภาพลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะ มีกระแสในด้านหนึ่งที่ออกมาโจมตีด้วย บอกว่าอาจจะถึงขั้นบอยคอตไม่สนับสนุนตรงนี้อยากให้มีการแยกแยะไหมคะ
ผมไม่ขอพูดประเด็นที่มันจะเลยไปเป็นเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าวันหนึ่งก็คงจะมีข้อพิสูจน์ ออกมาได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับพรรคก็มีจุดยืนของพรรคชัดเจนอย่างดร.รัชดา ได้ชี้แจงไปเมื่อวานว่าเราก็ยังยืนยัน ใน เรื่องของการที่เราไม่สนับสนุนในเรื่องของการคุกคามทางเพศและก็ต่อต้านการคุกคามทางเพศแล้วก็ ทั้งในเรื่องของการ กระทำที่ใช้ความรุนแรงต่อเด็กสตรีและคนในครอบครัว แม้แต่กระทั่ง เราต่อต้านการที่จะเลือกปฏิบัติ เพราะเหตุแห่งความแตกต่างระหว่างเพศ ซึ่งอันนี้เราก็ยึดมั่นในเรื่องนี้ตลอดมา เหมือนดร.รัชดาก็ได้พูดไปเมื่อวานนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะ พิสูจน์จุดยืนของพรรคในระยะยาวด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เดินหน้าไปตามนี้ อนาคตเราก็ยังถือจุดยืนนั้นนี้ ส่วนจะเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างในเส้นทางการเดินหน้าการทำงาน ผมคิดว่ามันก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่พรรคยืนยัน อย่างที่ผมยืนยันไปตะกี้ก็คือว่า เราจะ ไม่เข้าไปปกป้อง ใครแล้วก็ จะไม่เข้าไปแทรกแซง ใดๆในเรื่องของการดำเนินคดี นะครับ อันนี้ก็ขอให้ทุกฝ่ายได้รับความมั่นใจได้นะครับ
ค่ะหัวหน้าคะแล้วในส่วนของสกทั้ง50คนตรงนี้เราได้มีการสร้างขวัญกำลังใจเพิ่มอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อันนี้เขาก็มีทีมงาน แล้วก็มี ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งที่จะดำเนินการอยู่แล้วครับนะครับ ซึ่งรองทั้ง9คนก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ต่อไป ครับ